สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดช่องน้องใหม่เนาะครับ ช่องของทิดชัยนะครับ ช่องทิดชัย มื้อนี้มาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเห็ดครับ เอามามื้อแรกเฮ็ดคลิปแรกเนาะครับ ก็อยากฝากพี่ฝากน้องให้ติดตามนะครับ พุ้นละครับ ที่เข้าไปทางในพุ้นละ ดงเลิกพุ้นละ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลาย มันสิเป็นเห็ดกอครับ เห็ดกอออกหลาย เห็ดกอ เห็ดนาแล ก็เลยสิพาพี่พาน้องพุ้นละครับ ไปลุ้นนำกันนะครับ ในป่า จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ของช่องของน้องใหม่นะครับ มากับทีมงานของลูกจ้างอิสระแล้วครับ แนะนำให้ว่าทิดชัยที่ว่าเฮ็ดช่องนำแหน่ เพราะว่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเห็ดเบิ่งหยังซั่นว่าครับ แนะนำจากท่านลูกจ้างอิสระนะครับ ไปครับ ไปพุ้นละ ไปลุ้นนำกันในป่าพุ้นละครับ ผึ้งแดงครับ ดอกแรกครับ ผึ้งแดงครับ เพิ่งเข้าป่ามาเนาะครับ หมานอยู่ครับ ได้ดอกผึ้งแดงดอกหนึ่งครับ นาแลครับ ดอกสองครับ <laughs> ดอกที่สองครับ ผึ้งหวานครับ ละโงกครับ ละโงกน้อย <laughs> กอครับ พ้อกอแล้วครับ กอสองดอกครับ หลังจุ่ม หน้าขาวครับ ป๊าด ละโงกเงครับ <laughs> ดอกเงก็ดอกก็เดียวแท้ ทุทุทุ ตั้งแต่ขานี่ซื้อก็กินบ่เบิดแล้ว สองดอกครับ มีแต่จัมโบ้เท่านั้นเลย โอ้ ละโงกครับ สองตูมกำลังงามๆ ครับ กำลังงามเลยครับ กอหน่อยครับ กอขาวหน่อย เห็ดกอน้อยครับ สองดอก เห็ดถ่านครับ สองดอกครับ กอครับ ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มอยู่นำกัน กอครับ นาแลครับ ตูมกำลังงามครับ ข้าวก่ำครับ ผึ้งข้าวก่ำ งามๆ นาแลครับ นาแลดง สองดอก นี่เป็นผึ้งครับ ผึ้งขม ผึ้งหวาน ผึ้งหวานท่านครับ เพิ่นว่าหวานท่าน หวานนำเพิ่นเนาะครับเนาะ <laughs> นาแล นาแลดงครับ ตะไคร้ครับ โอ้ย ขาหัก เห็ดถ่านครับ โอ้ บ่แม่น <laughs> ผึ้งหว้าครับ นาแลครับ นาแลนี่ ครับ มื้อนี้นะครับ ออกจากป่ามาครับ มาฮอดหม่องจอดรถแล้วครับ จากพุ้นแหละครับ เข้าไปในพุ้นแหละ เข้าไปเลิกเติบครับ แต่เห็ดมื้อนี้อยากห่างครับ บ่คือมื้อวานนี้ มื้อวานนี้เห็ดอยากหาง่ายแน่ครับ ไปคนก็บ่ค่อยมีครับ มื้อนั้นคนอยากห่างแน่ครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ของช่องทิดชัยนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับ ก็โชคดีครับ สวัสดีครับ